สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับคลิปนี้ขอมอบความรู้สึกแบบเต็มๆนะครับให้กับการสดุดีนะครับแล้วก็ฟินไปกับการต่อสัญญาใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับจากเดอะบ่นกลายเป็นเดอะกัปตันเดอะผู้นำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการ สยบข่าวลือต่างๆนานานะครับที่มีออกมาตลอดช่วงระยะเวลา1ซีซั่นที่ผ่านมากับการที่จะ อาจจะย้ายออกสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ จบลงด้วยดีสำหรับเรื่องของการต่อสัญญานะครับคลิปนี้ขอมอบพื้นที่แบบเต็มๆให้กับบรูโน่เลยนะครับทั้งบทสัมภาษณ์ต่างๆแล้วก็ชวนทุกคนมารำลึกความหลังซะหน่อยนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในปัจจุบันนี้ในบทบาทของกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึงข่าวคราวเรื่องของตลาดซื้อขาย มาเดลอูกาเต้อาจ จะดูเงียบลงนิดนึงนะครับหลังจากที่ ดีลของ2นักเตะจากบาเยิร์นนะครับจากมาทาเดลิกนะครับรวมถึงนุแซมมาสราวีเนี่ยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องเงี่ยหูฟังหน่อยว่าไอ้เงียบๆแบบนี้แหละนะครับเงียบๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะโผล่มาสักวันจนได้นะครับต้องบอกว่า เรื่องหลายๆเรื่องนะครับมันพานให้นึกถึงว่ายังไงยังไงเนี่ยเดี๋ยวแมนยูน่าจะได้อูกาเต้นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ชวนคุยกันสักหน่อยนะครับแล้วก็ขาออกแม็กทอมยังคงฮอตอยู่นะครับ น่าสนใจครับล่าสุดมีข่าวว่านาโปลีอยากได้เดี๋ยวคลิปนี้เล่าสู่กันฟังนะครับเก็บตกในหลายเรื่องทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกรวมทั้งเตรียมตัวในการที่จะติดตามเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับลงสนามเกมแรกคืนวันพรุ่งนี้แล้วนะทุกคนเหลือวันเดียวจะมาแล้วครับเกมวันศุกร์ Friday Night นะครับตี 2เจอกับฟูแล่มนะครับคลิปนี้มาคุยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Fluke Family ด้วยนะครับกด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับมันจะได้เด้งเตือนไปยังมือถือของทุกคนนะครับเวลาคลิปใหม่นั้นอัพขึ้นมาช่วงสายๆแบบนี้ครับ มาครับทุกท่านครับคุยกันครับคลิปนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องของการสดุดีนะครับแล้วก็ยกย่อง ความเป็นผู้นำของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นต่อสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนทำคลิปนี้ทุกคนผม อันนี้ผมคนเดียวนะไม่รู้ทุกคนเป็นเปล่านะ ผมก็ไปอยู่ดีนึกว่าเอ๊ะบรูโน่ปีนี้มันอายุเท่าไหร่วะกับกัปตันเราอายุเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยก็เลยไปเปิดดูปรากฏว่าปีนี้29เดี๋ยวกันยายนนี้จะเต็ม30นะครับ คิดไปคิดมาว่ะ จริงๆแล้วบรูโน่ยังไม่เต็ม30ดีเลยนี่หว่าคือผมไม่เข้าใจว่าเขา30 31ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเหมือนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับเหมือนอาจจะด้วยออร่าของความเป็นผู้นำอะไรแบบนี้นะครับนึกว่า30ไปแล้วยังไม่เต็ม30เว้ยนะครับเดี๋ยวกันยายนนี้จะเนี่ยกำลังจะเต็ม30แล้วล่ะเดือนหน้าเนาะเดือนหน้านะครับก็ เซ็นสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับภาพแถลงข่าวออกมาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อหาของสัญญาเนี่ย สัญญาใหม่ของเจ้าตัวเนี่ยจะไปถึงปี 2027 นะครับแล้วก็มีออปชันในการขยายเพิ่มอีกปีหนึ่งจนถึงปี 2028 นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ที่ต้องบอกทุกอย่าง ผมใช้คำว่าแทบทุกอย่างจริงๆนะทุกคนครับในซีซั่นนี้เนี่ยมันเป็นไปในเชิงบวกทั้งหมด ตลาดซื้อขายนี่ก็เรื่องหนึ่งนะครับไล่มา4คนที่ได้กันมาทั้งหมดนะครับเรื่องของการต่อสัญญาคือ มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการเข้ามาของทีมงานหลังบ้านใหม่การได้เซอร์จิมเข้ามาบริหารได้กลุ่มอีนีออสเข้ามาได้ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านที่เข้ามาเป็น backup ในงานหลังบ้านเนี่ยมันทำให้ หลายๆอย่างมัน flow เป็นไปได้ด้วยดีนะครับทั้งนักเตะขาเข้านักเตะขาออกหรือแม้กระทั่งเรื่องของการต่อสัญญาผู้เล่นนะครับการเลือกใช้งานผู้เล่นอย่างเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราลองสแกนดูในช่วง pre-season เรียกว่าการเข้ามาแบบครบทีมของทีมงานบริหารนี่ผมว่าไม่น่าจะเต็ม2เดือนดีนะครับแบบครบทีมนะแบบครบๆเลยนะครับเริ่มต้นทำงานกันจริงๆเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเต็ม2เดือนดีแต่ทุกอย่างมันเรียกว่ามันเดินหน้าแล้วก็รุดหน้าไปคืบหน้าไปมากนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เหลืออยู่ที่เรื่องในสนามของเอริกเทนฮากแล้วล่ะนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน backup ทุกอย่างมาหมดแล้วตัวผู้เล่นได้มาตามสเปคขาดตรงไหนเติมตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการต่อสัญญาใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยมันเป็นการสร้างความฮึกเหิมในฐานะของจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำนะครับ เอาบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ซะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเล่าบทสัมภาษณ์ให้ฟังนะครับบรูโน่ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าทุกคนรู้ดีถึง passion ของเขาที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเขาก็รู้ดีด้วยเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่างๆความสลักสำคัญของการสวมเสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับสโมสรก็บอกเขามีเวลาช่วงเวลาพิเศษกับสโมสรมากมายครับได้ยินเสียงแฟนบอลเรียกชื่อจากฝั่งสเตรทฟอร์ดเอ็นนะครับยิงซัดตะบันแฮตทริกใส่เกมลีดส์นะครับแล้วก็นำเพื่อนๆลงสนามในเกมยุโรปได้ชูถ้วยแชมป์ที่เวมบลีย์ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่าโอเคเขาจะอาจจะไม่มีทางได้เซ็นสัญญานะครับถ้าเขาไม่เชื่อมั่นว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อของยูไนเต็ดกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้นะครับพูดคุยถึงทีมงานบริหารเอริกเทนฮากทุกอย่างเป้าหมายชัดเจนนะครับต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเราจะเห็นว่าการเซ็นสัญญาใหม่ของเหล่าบรรดานักเตะที่ผมเล่าไปหลายที่แล้วนะครับเราจะเห็นคำห้อยท้ายเกี่ยวกับเรื่องของ บทสัมภาษณ์เรื่องเป้าหมายเรื่องการพูดคุยเรื่องของบทบาทต่างๆของผู้เล่นนะครับมันก็เหมือนเป็นการเรียกว่า กำหนดแนวทางอย่างชัดเจนนะครับของทีมงานบริหารหลังบ้านนะครับสร้างความมั่นอกมั่นใจกับผู้เล่นแล้วก็เป็นที่มาของการต่อสัญญาใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยนะครับ ย้อนกลับไปครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราจะย้อนถึงบรูโน่อยากให้ทุกคนแชร์เรื่องบรูโน่ซะหน่อยนะครับมีความทรงจำอะไรดีๆเกี่ยวกับบรูโน่บ้างนะครับตลอดระยะเวลาที่เขามาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยแชร์กันมาได้เลยโพสต์มาเม้นต์มาคุยกันนะครับ เวลามันผ่านไปเร็วมากนะครับทุกคนครับช่วงแถวๆฤดูกาล 2018 19 19 ต่อ 20 ราวๆนี้เนี่ยนะครับช่วงนั้นนะมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยอยากได้บรูโน่มาช่วงหนึ่งนะช่วงเดียวกันมีข่าวกันมาพักหนึ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สักทีนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ48 ชั่วโมงนะช่วงอยากได้ใครก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยแมนยูมาได้ บรูโน่ช่วงฤดูกาล 2029-2020 แต่ไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นะมาได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวก็คือช่วงตลาดเดือนมกราคมปี 2020 นะครับก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรานับนิ้วอ่ะอย่าง 2020 21 22 23 24อ่ะนะครับก็ 4-5 ปีแล้วนะครับเจ้าตัวเข้ามาช่วงกลางฤดูกาลนะครับช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับด้วยเม็ดเงินก้อนโตเลยที่แมนยูนั้นลงทุนไปตอนนั้นนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับจากเดอะบ่นนะนี่ผมกำลังวันนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะชวนทุกคนคุยเรื่องอะไรดีผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดถึงบรูโน่ว่าเป็นเดอะบ่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงระยะเวลาไม่นานกว่าซีซั่นกว่าที่ ซีซั่นกว่าที่เจ้าตัวมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมของยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะจากเดอะบ่นไร้สาระว่าเดอะบ่นอะไรไม่รู้แล้วเทอะอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่า เขาก็ดูนิ่งสุขุมมากขึ้นแล้วก็บ่นพูดในจังหวะที่สามารถเรียกร้องผลประโยชน์ให้กับทีมได้อะไรแบบนี้นะครับ มีลักษณะความเป็นผู้นำเยอะนะครับแล้วก็การช่วงรับไม้ต่อจากปลอกแขนของแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับ ซีซั่น2ซีซั่นที่ผ่านมาของบรูโน่เนี่ยก็เขาก็พัฒนาในแง่ของความเป็นผู้นำขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ทีมก็ได้ความเป็นผู้นำจากบรูโน่มาเยอะมากๆนะครับเพียงแต่ว่าองค์ประกอบของอย่างเอาเต็มๆกับฤดูกาลที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้สมประกอบมากมายนักนะครับซีซั่น2ซีซั่นที่ผ่านมาที่เขาทำหน้าที่กัปตันทีมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนบางครั้งบางหนแบกอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะครับสร้างเกมอยู่คนเดียวนะครับบ่นอยู่คนเดียวเสี่ยงอยู่คนเดียววิ่งแม่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นการเรียกว่าแสดงออกในสนามที่ทุกคนเห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วกับความทุ่มเทของบรูโน่นะครับดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับว่าเขาก็จะกลายเป็นกัปตันทีมที่ฉายออร่าเรียกว่าฉายความเป็นผู้นำออกมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทุกคนยอมรับว่าเขาคือผู้นำของทีมจริงๆนะครับอ่ะก็ happy ending นะครับก่อนที่จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่สำหรับการต่อสัญญาของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะมีเรื่องอะไรของบรูโน่อยากแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูเรื่องของ ตลาดซื้อขายซะหน่อยผมเอาขาเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปขาออกนะครับขาเข้าอาจจะเป็นเรื่องบางๆอยู่นะครับคือตอนนี้ เรื่องของแบ็กซ้ายที่เป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นปัญหาอีกแล้วนะครับกับอาการบาดเจ็บของลุค ชอว์ที่เจ็บน่องก็จะลงสนามไม่ได้ก็ต้องพักไปอีกราวๆสัก 3-4 สัปดาห์กลับมาได้อีกทีนึงก็คงจะเป็นนู่นหลังฟีฟ่าเดย์กันยานะครับ คราวนี้เนี่ย พอแบ็กซ้ายมีปัญหาถ้าเรานับนิ้วจริงๆยังอยู่ในภาวะความเสี่ยงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว โดยตำแหน่งมันควรจะต้องมีตำแหน่ง standby ตำแหน่งละ2คนถูกไหม คิดดีๆนะครับเอาไปเอามาตำแหน่งฟูลแบ็กเราเริ่มต้นด้วยความเสี่ยงนะครับคือหมายความว่า ตอนนี้ ไม่ได้มีตำแหน่งทดแทนตำแหน่งละ2คน แบ็กซ้ายหายคู่นะครับตอนนี้ต้องใช้คำว่าแบ็กซ้ายหายคู่นะ ไม่มีลุคชอ ไม่มีมาลาเซียนะครับมาลาเซียยังไม่กลับมา แฮร์รี่อามาสอาจจะเด็กเกินไปเกินกว่าที่จะฝากความหวังเอาไว้ได้แต่ก็คงต้องมีฝากความหวังไว้ด้วยแหละนะครับยังไงเสียก็อาจจะต้องมีชื่อติดสำรองเอาไว้นะครับในกรณีสุ่มเสี่ยงเพราะไม่งั้นจะไม่มีฟูลแบ็กอีกให้ใช้งานอีกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกมนั้นมีปัญหาระหว่างเกม ซึ่งตอนนี้กลายมาฟูลแบ็กเนี่ย มีดีดาโลนะครับแล้วก็มีมาสราอุยเรียบร้อยแล้วซึ่ง2คนนี้คาดว่าจะออกสตาร์ตตัวจริงเลยในเกมกับฟูแล่มไม่ว่าใครจะเล่นแบ็คขวาหรือซ้ายก็ตามโอเคละ คำว่า เล่นแบ็กซ้ายมันอาจจะไม่ขัดแหละเหมือนที่ผมพูดไปเพราะอย่างมาสราอุยก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้แบบไม่ขัดอยู่แล้วดาโลถ้าต้องจำเป็นต้องมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วเอามาสราอุยเล่นขวาดาโลก็ทำได้ดีจากซีซั่นที่แล้วแล้วก็ไม่เลวนะครับเพราะว่าเขาก็ทั้งขึ้นทั้งลงทั้ง invert เข้ามาเล่นด้านในก็โอเคและตอบโจทย์แล้วนะครับคราวนี้ปัญหาก็คือว่า ถ้าจะไม่มีฟูลแบ็กติดสำรองเอาไว้เลยมีปัญหาแน่ครับดังนั้นฮาริอามาสก็คงน่าจะต้องมีชื่อติดสำรองไว้แหละไม่งั้นมันสุ่มเสี่ยงเกินไป เนี่ยคราวนี้มันเกิดปัญหาแล้วนะครับก็เลยมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยกำลังจะมองเรื่องเหล่า บรรดานักเตะฟรีเอเจนต์ชื่อของมาร์กอสอลอนโซ ก็เลยดูจะกลับมา มีพื้นที่ให้ได้พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่ณขณะนี้ปีนี้33แล้วนะครับยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดนะครับหรือแม้กระทั่งว่า ก็มีแฟนๆแมนยูก็พูดถึงว่าไหนๆก็ไหนๆก็คนพร้อมจะมาอยู่แล้วก็ไปยืมเลกิลอนกลับมาสิ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับก็ยังไงแบ็กซ้ายอย่าเพิ่งไปตัดออกนะครับทุกคนครับมันอาจจะเป็นช็อตแก้ไขก่อนคือซื้อมาเพื่อจะเป็นเบอร์หนึ่งถาวรอาจจะไม่ใช่ตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นต้องเป็นประมาณนี้ไปก่อนคือยืมตัวหรือว่าหานักเตะฟรีเอเจนต์นะครับแต่ว่าตลาดต่อไปอาจจะหน้าหนาวนี้หรือซัมเมอร์หน้านะครับยังไงเซตตำแหน่งแบ็กซ้ายคงต้องซื้อแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ทนใช้ลุคชอคงจะทนใช้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่ๆนะครับแล้วเอาไปเอามาจากซีซั่นที่ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเรื่องแบ็คมีอีกแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยคำว่ามีปัญหาอีกแล้วในตำแหน่งแบ็คซ้ายนะครับนี่คือนักเตะขาเข้านะค่ำคืนที่ผ่านมามีประมาณนี้ครับทุกคนครับแต่ขาออกมีเรื่องน่าสนใจครับนั่นคือสกอตต์แม็กทูมิเน่นะครับ ผมพูดไปหลายทีเกี่ยวกับ กลุ่มบริหารของ Ineos นะครับว่าเราไม่ได้ว้าวเพียงแค่ การซื้อนักเตะเข้ามานะครับไม่ใช่เพียงแค่เซอร์ไพรส์ว่านักเตะเดินดีลได้ดีได้เร็วแล้วก็ซื้อนักเตะเข้ามาได้อย่างรวดเร็วตอบโจทย์ได้ว่ากันไปในตำแหน่งที่ขาดว่ากันไปแต่ กลุ่ม Ineos ก็เดินดีลสำหรับนักเตะขาออกไปด้วยครับ ได้มาก็ต้องปล่อยออกนะครับจะปล่อยออกแล้วมันจะขาดทุนก็ให้มันขาดทุนให้น้อยที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเราจึงจะเห็นชื่อทั้งเจดอนซานโชที่พัวพันกับการย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังกาชื่อของเจดอนซานโชไม่ออกนะครับรวมถึงสกอตต์แม็กทูเมเนที่ เราก็ไม่อาจจะไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าอันนี้พูดตามตรงไม่ใช่แบบว่าแบบพูดแบบเวอร์วังอลังการนะไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่า ชื่ออย่างแม็กทอมจะสามารถไปพัวพันกับหลายๆทีมได้ ฟูแลม ทีมในตุรกีแล้วก็ล่าสุดคือมันหลายทีมมากไงแล้วก็ล่าสุดก็คือนาโปลีครับที่มีข่าวกับสกอตแม็กทูมิเน่นะครับ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวพอลเฮิร์สครับเขาบอกว่านาโปลีเนี่ยจะมีการเปิดโต๊ะเจรจากับยูไนเต็ดนะครับเพื่อดึงตัวสกอตแม็กทอมไป ร่วมทีมแต่ว่าเป็นในรูปแบบของการยืมตัวนะเป็นในรูปแบบของการยืมตัวเนื่องจากว่าค่าตัวที่แมนยูตั้งเอาไว้ 25-30 ล้านปอนด์เนี่ยนาโปลีไม่พร้อมจ่ายงบไม่เพียงพอ คือแมนยูยังไงเสีย ต้องการขายในราคานี้นะครับไม่ต้องการ dump ราคาลงไปมากกว่านี้ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมดีลกับฟูแล่มถึงไม่จบ เพราะว่า ก็แมนยูก็ไม่ยอมอ่ะยังไงก็ยันไว้ว่าไม่ยอมนาโปลีเข้ามาสู่ดีลนี้นาโปลีบอกว่าโอ้ถ้าจะจ่ายขนาดนี้ยืมได้ไหมนะครับ ตัวเทนฮากเองนะครับก็บอกว่า เนื้อข่าวคือเทนฮากก็ต้องการจะเก็บสกอตแม็กทูมิเน่เอาไว้ใช้งานนะครับแต่ถ้าสโมสรจะอนุมัติเรื่องการย้ายออกของสกอตแม็กทูมิเน่นะครับ ก็จะอนุมัติเฉพาะในกรณีที่ตัวของนักเตะนั้นร้องขอเท่านั้นเฉพาะในตัวของแม็กทอมต้องการที่จะย้ายออกเท่านั้นส่วนนาโปลีนะครับ ก็ต้องการที่จะดึงแม็กทูมิเน่มาร่วมทีมให้ได้นะครับซึ่งแม็กทอมเนี่ยตอนนี้เหลือสัญญาอีกปีหนึ่งแต่ว่ายังมีออปชั่นในการที่จะขยายออกไปอีก1ปีด้วยนะครับอ้างอิงจากกอเรียเล่เดลสปอร์ตนะครับบอกว่าผอ.กีฬาของนาโปลีเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์เพื่อพูดคุยกับยูไนเต็ดเรื่องของการย้ายทีมของสกอตแม็กทูมิเน่ด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งไปตัดโอกาสนะครับในการ ดึงเข้าดึงออกของนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา ผมรวบ ข่าวของคริสเตียนเอริกเซนด้วยก็แล้วกันนะครับก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยเอริกเซนออกจากทีมเหมือนกันนะครับตอนนี้ได้รับการติดต่อจากหลายๆสโมสรก็รอเพียงแค่ข้อเสนออย่างเป็นทางการดังนั้นบวกกับข่าวหลายๆอย่างเราอาจจะจับความสัมพันธ์ได้ว่าตอนนี้ชื่อของอัมราบัตก็อาจจะบางลงไปแล้วนะครับเราจะเห็นข่าวว่าอัมราบัตนั้นลบ bio ที่เจ้าตัวอยู่กับแมนเชสเตอร์แต่ออกไปแล้วแมนยูลบชื่ออัมราบัตออกจากเว็บไซต์สโมสรแล้วแล้วก็ว่ากันไปแต่คือยังไงมันก็ต้องลบเพราะเขาไม่ใช่นักเตะแมนยูแล้วนะคือแค่เนื้อข่าวมันจับโยงมาเฉยๆแหละแต่ ถ้าเราว่ากันในความเป็นจริงเนี่ยครับถ้าเกิดว่าทีมจะต้องปล่อยออกถ้าต้องปล่อยแม็กทอมออก ถ้าต้องปล่อยคริสเตียนเอริกเซนออกนะครับ ยังไง ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับตำแหน่งเบอร์ 6 ก็ต้องได้นะครับ มาเรโอ อูกาเต้อาจจะเป็นข่าวเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวมาเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวมาเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวมานะครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าจะมาขนาดนี้นะอูกาเต้ยังไงก็ต้องได้ยังไงก็คงจะต้องมายังไงก็น่าจะจบ ไม่ว่าจะจบโดยวิธีการไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวก่อนเพื่อ พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดในอนาคตต่อไปยังไงยังไงผมก็คิดว่าอูกาเต้ก็น่าจะมานะคือถ้ามาเนี่ยโอ้โห ครบซีซั่นนี้ครบเต็มนะครับการเติมในตำแหน่งต่างๆนะครับ คือการมาของอูกาเต้อาจจะไม่ใช่ว่าไปมองว่าเป็นการสลับดีลกับเจดอนซานโชนะครับอย่าไปมองว่าเป็นการสลับดีลนะครับเพราะว่า ดีลนี้ต้องใช้คำว่ามันคนละดีลทุกคนครับ เรามองในแง่ความเป็นจริงคือปารีสไปจ่ายเงินเพื่อชาเนเวสมาจาก เบนฟิก้าถูกไหมนะครับจ่ายตังค์ไปพอสมควรดังนั้นเนี่ยปารีสก็ต้องการได้เงินกลับเข้ามาครับดังนั้นการที่จะสลับตัวระหว่างซานโชไปปารีสแมนยูตึงอูกาเต้เข้ามาแล้วสลับตัวแล้วเพิ่มตังค์เพิ่มบวกลบตังค์นิดหน่อย ผมว่าดีลนี้มันคนละดีลนะครับเพราะยังไงเสียปารีสต้องการเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอยู่แล้วเพราะเขาจ่ายออกไปแล้วดังนั้น นักเตะที่อาจจะไม่ได้อยู่ในข่ายการใช้งานปล่อยออกดีกว่าปล่อยออกดีกว่าผมมองว่าดีลนี้คนละดีลซานโชก็อีกดีลหนึ่งครับแล้วก็อูกาเต้ก็อีกดีลหนึ่ง นะครับซึ่งผมมองว่า คิดว่าได้นะคิดว่าได้นะครับก็เป็นตำแหน่งสุดท้ายแหละนะครับที่จะทำให้จิ๊กซอว์ในซีซั่นนี้มันตอบโจทย์มากที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันครับคุณผู้ชมครับนับถอยหลังอีกวันเดียวครับเกมพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นแล้วนะครับพรุ่งนี้แมนยูเปิดบ้านเจอฟูลแลมเดี๋ยวพรุ่งนี้ preview กันแบบยาวๆจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับว่าแมนยูซีซั่นนี้เป็นยังไงเหมือนเช่นเคยครับก่อนเกมเรา preview เราชวนกันแชร์จัด line up 11 ตัวจริงนะครับมุมมองของผมมุมมองของทุกท่านนะครับไปดูฟูลแลมซะหน่อยซีซั่นนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแจกแจงแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็หลังเกมเรามาดูไฮไลท์มาเจ็บเก็บตกมาเจาะกันนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับรีวิวกันหลังเกมพร้อมด้วยภาพไฮไลท์แบบถูกลิขสิทธิ์จาก truevisions ที่ Fluke Family นะครับทุกคนมองยังไงบ้างครับมาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของ Fluke Family นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ